ถ้าสมมติว่ามีความเครียดเข้ามาหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่ามีปัญหาเข้ามาสักหนึ่งอย่างเนี่ย วันนี้เพื่อนรับมือกับสิ่งสิ่งนี้ยังไง ข้อแรกเลย โทษตัวเอง ข้อที่2โทษคนอื่น หรือว่าโยนความผิดให้กับคนอื่น ข้อที่3ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ข้อที่4ไม่ยอมรับความจริง ข้อที่5ทำพฤติกรรมกลับกลายเป็นเด็กอย่างเช่นแบบงองแงแบบโอ๊ยไม่จริงหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ หรือข้อที่สุดท้ายนะคะก็คือยอมรับความจริง ทุกอย่างเนี่ยมันมีผลกับเราหมดเลยนะ วันนี้เพื่อนรับมือกับมันยังไง ข้อแรกเลยนะคะ โทษตัวเอง โทษตัวเองยังไงคะ โอ๊ยมันเป็นเพราะเราไม่ดี เพราะเราทำแล้วมันแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ โอ๊ยมันแบบเป็นไงคะ มันทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยมันลดลงต่ำลงไป มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งที่ความสามารถตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ แต่ว่าการที่เรามองอะค่ะว่ามันเป็นเหมือนปัจจัยภายนอกว่าแบบคนอื่นเขาไม่ยอมรับหรืออะไร มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกโทษตัวเองมากเกินไป อันที่สองนะคะก็คือโยนความผิดให้กับคนอื่น โยนความผิดเป็นยังไงคะ ก็คือแบบว่าโอ๊ยมันไม่ใช่ความผิดของฉันหรอก เนี่ยที่สมมติว่าฉันแบบไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะ เพราะว่าเจ้านายลำเอียงแบบนี้ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อเราโยนความผิดให้กับคนอื่นเมื่อไหร่อ่ะ กลายเป็นว่าความรับผิดชอบมันไม่ใช่ของเราแล้วใช่ไหม แบบเจ้านายลำเอียง มันเป็นเพราะเจ้านาย มันไม่ใช่เพราะเรา เราก็จะไม่มาพิจารณาตัวเองตามความเป็นจริง ถูกต้องไหมคะ ต่อไปทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ โอ้มันไม่รู้ มันไม่เกี่ยวกับเราเนาะ มันอาจจะแบบเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย มัน ไม่จริงหรอก มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบไม่ยอมรับความจริงเลย คล้ายๆกับแบบนี้เลยนะคะ ก็คล้ายๆข้อต่อไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมาแก้ไขด้วยตัวเราปะคะ ไม่ มันก็ไม่ได้แก้ไขที่ตัวเราเหมือนเดิม มันก็คือกลายเป็นว่า มันกลายเป็นอะไรไม่รู้ฟุ้งไปหมดเลยใช่ไหมคะ อันต่อไปคือทำพฤติกรรมกลับกลายเป็นเด็กก็คือแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่หรอ มันไม่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เป็นไงคะ เรายอมรับไหม ก็ไม่ยอมรับความจริงอีกใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าเฮ้ยฉันไม่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่ว่าเรายอมรับว่ามันเป็นความผิดของเรานะคะ หรือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้อย่างเช่น เจ้านายลำเอียง เราก็มาพิจารณาดูว่า เอ้ย เจ้านายลำเอียง แล้วเราอ่ะไม่ก้าวหน้าใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่ก้าวหน้ามันเป็นเพราะความผิดของเจ้านายจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเรากลับมาพิจารณาตัวเราว่า เอ้ย เราอ่ะไม่สามารถแบบทำตรงไหนที่มันยังไม่ถูกต้อง หรือว่าผลงานเรามันยังไม่ดี ตรงไหนที่เรายังแบบสามารถปรับปรุงได้อีก เมื่อไหร่ที่เรายอมรับความจริงว่า มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ได้นะ นั่นแหละ เราก็จะไม่ไปมองคนอื่นค่ะ เราก็จะมามองตัวเองว่า อ๋อ แล้วเราควรจะแก้ไขยังไงดีล่ะ เราต้องพัฒนาตัวเองยังไงล่ะ ทักษะตรงไหนที่เรายังขาดอยู่แบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ กับเพจองศาที่หายไป วันนี้นะคะ 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนะคะ กับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ